สวัสดีค่ะ ทักทายสบายดีกันนะคะ สวัสดียามเย็นค่ะ ยามเย็นก็จะประมาณนี้นะคะ ท้องฟ้ายามเย็นก็จะประมาณนี้นะคะ นี่หว่านข้าวไว้แล้วนะคะ ยังไม่งอกค่ะ หว่านข้าวไว้แล้วยังไม่งอก ท้องฟ้ายามเย็นก็จะประมาณนี้ พาชมท้องฟ้ายามเย็นนะคะ ฝั่งนี้ฝั่งตะวันออกนะคะ ฝั่งตะวันออก ที่โน่นฝนคงจะตกเนาะ ท้องฟ้าแดง คงจะมีลมมีฝนด้านโน้นเนี่ย ด้านเนี้ย ท้องฟ้ายามเย็นค่ะ ฝั่งนี้คือฝั่งตะวันตกนะคะ ตะวันตกดินก็จะประมาณนี้ ฝั่งนี้คือตะวันตกดิน ฝั่งนี้คือตะวันตกดินนะคะ หว่านข้าวแล้ว ยังไม่งอก รอฝน รอฝนลงมาข้าวถึงจะงอก ชมบรรยากาศยามเย็นนะคะ ฝั่งนี้ฟ้าแดงหายแล้ว ท้องฟ้ายามเย็นนะคะ นี่คือดวงจันทร์ ดวงจันทร์ขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ เฉียงใต้เนาะ ฝั่งนี้คือเฉียงใต้ ยามเย็นก็จะประมาณนี้นะคะ พื้นดินก็แดง หว่านข้าว หว่านแห้งเอาไว้รอฝนค่ะ ฝนก็ยังไม่มา โอ้ ดูพี่น้องดู ตะวันตกดิน สวยมาก นี่คือตะวันตกดินนะคะ ชมบรรยากาศท้องฟ้าตะวันตกดินค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ